ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 761 โรงประมูลภูตอัคคี ตอนที่ 4 โห หล่ออะไรขนาดนี้ สาวงามคนนั้นร้องอุทานออกมา พร้อมกับถอนหายใจในภาพอันน่าหลงใหลที่เห็น ส่วนผู้เยาว์ที่นั่งอยู่ข้างๆนาง ก็ขมวดคิ้วขึ้นมาทันที เขามองตามสายตาของนางไป และเห็นชายหนุ่มรูปหล่อนั่งอยู่ที่มุมหนึ่ง หลิงเย่ คนแบบนั้นน่ะหรอที่สะดุดตาเจ้า เสียงของผู้เยาว์คนนั้นฟังดูเหมือนอิจฉาเล็กน้อย แต่สีหน้าแสดงความดูถูกเหยียดหยามออกมา ฉูหลิงเย่ก็ชำเลืองมองผู้เยาว์คนนั้น นางเลิกคิ้วขึ้นและถามอย่างท้าทายว่า สายตาข้าไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เจ้าไม่เห็นหรือไงว่า ผู้หญิงทุกคนต่างพากันมองไปที่ชายคนนั้นกันหมดน่ะ ผู้เยาว์คนนั้นก็หน้าบึ้งและหันหน้าไปทางผู้หญิงอีกคน นางนั่งยืดหลังตรงอยู่บนเก้าอี้ คางเชิดขึ้นเล็กน้อย ความงามของนางเมื่อเทียบกับใบหน้าน่ารักของฉูหลิงเย่แล้ว เป็นความงามที่เพิ่มความเย็นชาเสียดแทงเข้าไปจนผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ ดูสิ แม้แต่ศิษย์พี่ฝูยังไม่มองเลย ใครบอกว่าเขาหน้าตาดีกันล่ะ ผู้เยาว์คนนั้นกล่าวโต้ตอบ ฉูหลิงเย่ก็มองผู้เยาว์คนนั้นแบบเคืองๆ และลุกขึ้นข้ามฝั่งไปหาฝูเซียนที่นั่งเงียบอยู่ด้านหนึ่ง ศิษย์พี่ฝู ท่านดูผู้ชายคนนั้นแล้วบอกข้าหน่อยว่า เขาหน้าตาดีมากเลยใช่หรือไม่ ดวงตาของฝูเซียนก็เลื่อนมองไปตามทิศทางที่ฉูหลิงเย่ชี้ เพียงเหลือบมองแค่ครั้งเดียว ก็ทำให้แววตาที่นิ่งสงบของนางกระเพื่อมไหว คล้ายมีบางอย่างทำให้นางตกใจ ศิษย์พี่ฝู เขาดูดีมากใช่ไหม ฉูหลิงเย่อดถามขึ้นมาไม่ได้ เมื่อนางไม่ได้รับคำตอบ ฝูเซียนได้สติขึ้นมาแค่ครึ่งเดียว นางก็พยักหน้าเล็กน้อย ในขณะเดียวกัน ฉูหลิงเย่ก็หันไปมองผู้เยาว์ที่นั่งไม่พอใจอยู่ด้านข้างอย่างได้รับชัยชนะ ข้าไม่คิดเลยว่าจะยังมีคนที่หล่อขนาดนี้อยู่บนโลกน่ะ ศิษย์พี่ฝูบอกข้าหน่อยว่า ถ้าเทียบชายคนนั้นกับท่านมหาอำนาจชิงอยู่ที่ว่ากันว่า เป็นคนที่งดงามที่สุดในแคว้นหยานแล้ว ท่านคิดว่าใครดูดีกว่ากัน ชูหลิงเย่ไม่สนใจผู้เยาว์อีกคน พร้อมกับหันไปถามฝูเซียนที่ได้รับการรับรองมาตรฐานในการประเมินความงามแล้ว ฝูเซียนกำลังจะอ้าปากตอบ ประตูห้องส่วนตัวบนชั้นสองก็พลันเปิดออกทันที พวกเขาเห็นชายหนุ่มหน้าตาดีในชุดหรูหราคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ประตู มุมปากของเขาก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆ กระทั่งดวงตาของเขาก็เจอรอยยิ้มแบบเดียวกัน แม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนนัก แต่มันก็ทำให้เขาดูเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย ท่านมหาอำมาตย์ไม่ชอบให้คนพูดถึงเรื่องหน้าตาของเขารู้ไหม ฉูหลิงเย่ ถ้าคำพูดของเจ้าไปถึงหูของท่านมหาอำมาตย์ เขาคงไม่ชอบใจแน่ๆ ชายหนุ่มหน้าตาดีคนนั้นเดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับรอยยิ้ม ดวงตาของเขาเป็นประกาย มองไปยังฝูเซียนแวบหนึ่งก่อนจะเบนออกไป ฝ่าบาท เมื่อผู้เยาว์ในห้องเห็นชายหนุ่มคนนั้น เขาก็ก้าวออกมาคุกเข่าบนพื้นในทันที ใช่แล้ว คนที่ปรากฏตัวขึ้นในห้องก็คือ องค์รัชทายาทแห่งแคว้นหยาน เล่ยเฉินนั่นเอง ฉูหลิงเย่ก็มีสีหน้าประหลาดใจทันที แต่ไม่ได้มีความตระหนกตกใจใดๆ นางมองเล่ยเฉินและพูดว่า ข้าแน่ใจว่าท่านจะไม่เอาคำพูดที่ข้าพูดเมื่อครู่นี้ ไปบอกท่านมหาอำมาตย์แน่ๆใช่ไหมเพคะ เล่ยเฉินก็ยิ้มจนเห็นฟันและพยักหน้า ก็แน่ละข้าไม่อยากให้ท่านมหาอำมาตย์รู้ว่าศิษย์น้องของข้าเอาหน้าตาของเขาไปเปรียบเทียบกับชายอื่นหรอก ไม่อย่างนั้นเขาจะตำหนิข้าว่าไม่อบรมสั่งสอนศิษย์น้องให้ดียังไงล่ะ ฉูหลิงเย่ก็ยิ้มยิงฟันให้เขาอย่างขี้เล่น ทุกคนในแคว้นหยานรู้ว่าองค์รัชทายาทเล่ยเฉินเคยศึกษาอยู่ที่สำนักศึกษาธงศึก และผู้เยาว์ทั้ง3คนในห้องส่วนตัวนี้ก็คือ สมาชิกจากกลุ่มคนที่เป็นตัวแทนของสำนักศึกษาธงศึกในศึกประลองวิญญาณปีนี้ ส่วนองค์รัชทายาทได้จบการศึกษาและกลับมาเมื่อ 2-3 ปีก่อน แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนของสำนักศึกษาธงศึกอีกแล้ว แต่เขาก็ยังเดินทางไปที่สำนักเพื่อคารวะอาจารย์ทุกปี ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับฉูหลิงเย่และคนอื่นๆจากสำนักศึกษาธงศึกเป็นอย่างดี และเนื่องจากเล่ยเฉินไม่เคยมีบรรยากาศของความเป็นองค์ชายอยู่เลย ในตอนที่กลับไปยังสำนักศึกษา เขาจึงเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาศิษย์รุ่นน้องเป็นอย่างมาก อีกอย่างการกระทำของเล่ยเฉินที่แสดงให้เห็นถึงความมีมารยาทและความเคารพที่เขามีต่ออาจารย์ทำให้เขาชนะใจประชาชนส่วนใหญ่ในแคว้นหยาน ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 762 โรงประมูลภูตอัคคี ตอนที่ 5แต่ในเมื่อหลิงเย่อยากรู้ว่าท่านมหาอำมาตย์หรือชายคนนั้นหล่อกว่ากัน ก็คงจะดีถ้าเสี่ยวเซียนจะช่วยคลายข้อข้องใจให้ ข้าจะทำเป็นไม่ได้ยินอะไร และจะไม่พูดเรื่องนี้ให้ท่านมหาอำมาตย์รู้ด้วย เล่ยเฉินพูดด้วยแววตารื่นเริง ขณะที่มองไปยังฝูเซียนที่นั่งอยู่ด้านข้าง น้ำเสียงสนิทสนมคุ้นเคยของเขา แสดงถึงความรักใคร่เอ็นดูเป็นพิเศษ ฝูเซียนก็หน้าแดงทันที ดวงตาของนางมีประกายแห่งความสุขแวบผ่านก่อนจะตอบว่า ข้าไม่อาจบอกได้จริงๆว่าใครหน้าตาดีกว่ากัน สุดท้ายแล้ว รูปร่างหน้าตาภายนอกก็เป็นแค่เปลือก อะไรจะสำคัญไปกว่าสิ่งที่อยู่ภายใน ถ้าเราตัดสินคนจากหน้าตา เราอาจจะไปเจอกับคนหน้าตาดีแต่เป็นสวะไร้ประโยชน์ก็ได้ แม้ว่าฝูเซียนอาจจะพูดไปอย่างนั้น แต่ว่านางอาจจะหมายถึงว่าทั้งอูเหยากับมหาอำมาตย์อาจจะเป็นคนสวะไร้ประโยชน์ก็ได้ จากคำพูดที่เป็นในของนาง ใจอันบริสุทธิ์และไม่ซับซ้อนของฉูหลิงเย่จับคำพูดเสียดสีที่ซ่อนอยู่ไม่ได้ แต่เล่ยเฉินจับได้เต็มๆ เขาแค่ยิ้มและไม่ได้แสดงความเห็นอะไรเพิ่มเติม ฝูเซียนก็สังเกตเห็นปฏิกิริยาของเล่ยเฉิน มุมปากของนางก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม ผู้ชายคนนั้นดูเป็นสุภาพบุรุษมากๆด้วยนะ ตอนที่พวกเขาเข้ามา เขาคอยปกป้องเพื่อนของเขาตลอดเวลาเลย จนข้าสงสัยว่าเพื่อนของเขาคนนั้นเป็นน้องของเขาหรืออะไรทำนองนั้นหรือเปล่า เขาถึงใจดีมากขนาดนั้นกัน ฉูหลิงเย่พลาดใจความสำคัญของฝูเซียนไปหมดจริงๆ นางไปนั่งอยู่ข้างหน้าต่างเพื่อมองผู้ชายหล่อๆคนนั้น สายตาก็เต็มไปด้วยความชื่นชม เล่ยเฉินก็หัวเราะและพูดว่า ชายแบบไหนกันนะ ที่ทำให้หัวใจของหลิงเย่เต้นรัวได้ อย่าบอกนะว่าเจ้าตกหลุมรักเขาแล้วงั้นน่ะ ใบหน้าของฉูหลิงเย่ก็ขึ้นสีแดง นางส่ายหัวอย่างรวดเร็วและพูดว่า ข้าก็แค่เห็นว่าเขาหน้าตาดีเท่านั้นเอง นางไม่กล้าแม้แต่จะมองสบตาเล่ยเฉินตอนที่พูดเช่นนั้นเลย เล่ยเฉินก็หรี่ตาลง แต่กลับเป็นปกติอย่างรวดเร็ว เขาทำเป็นไม่ใส่ใจและพูดว่า ข้าว่าข้าต้องดูด้วยตาตนเองแล้วว่า เขาหน้าตาดีแค่ไหน ถึงได้ทำให้เจ้าหลงเสน่ห์ได้นะ ฉูหลิงเย่ก็ยิ่งหน้าแดงหนักขึ้นไปอีก เล่ยเฉินก็มองตามสายตาของฉูหลิงเย่ และอย่างที่คาดไว้ ในมุมหนึ่งที่ไม่สะดุดตา เขาเห็นชายหน้าตาดีอย่างไม่มีใครเทียบได้ ทว่าความร่าเริงก็ได้จางหายไปจากสายตาของเขาอย่างรวดเร็ว เขาหันมาทางฉูหลิงเย่และพูดว่า แล้วเจ้ารู้ไหมว่าชายคนนั้นเป็นใคร ฉูหลิงเย่ถึงกับส่ายหัวทันที เล่ยเฉินก็ตอบว่า เขาเป็นคนของสำนักศึกษาเฟิงหัว หา อะไรนะ ฉูหลิงเย่ถึงกับตกตะลึง นางมาจากสำนักศึกษาธงศึก และมีอีกสองสำนักเท่านั้นที่สามารถยืนอยู่ในจุดที่เทียบกับพวกเขาได้ นั่นก็คือสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกร กับสำนักศึกษาเฟิงหัว เป็นเวลานานแล้วที่สามสำนักนี้แข่งขันกันอย่างดุเดือดเพื่อกดคู่แข่งเอาไว้ และได้ส่งผลโดยตรงต่อสิทธิ์ของแต่ละสำนัก เมื่อศิษย์ของทั้งสามสำนักนี้มาเจอกัน การแข่งขันก็จะเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เอ๊ะ เขามาจากสำนักศึกษาเฟิงหัวหรอกหรือ ฝ่าบาทรู้ได้ยังไง ฉูหลิงเย่รีบถามโดยเร็ว เล่ยเฉินก็บอกนางว่า พวกเขาเพิ่งเข้าเมืองมาได้ไม่นาน ตอนที่พวกเขาเข้ามา รูปวาดของพวกเขาก็ถูกวาดขึ้นและส่งมาให้ข้า เจ้าก็รู้ว่าองค์จักรพรรดิเสด็จพ่อของข้าให้ข้ารับหน้าที่ดูแลศึกประลองวิญญาณในปีนี้อย่างเต็มที่ ข้าจึงค่อนข้างคุ้นกับสมาชิกหลักของแต่ละสำนัก ถึงแม้ข้าจะยังไม่พบกับคนของสำนักศึกษาเฟิงหัว แต่ข้าก็จำหน้าพวกเขาได้ ฉูหลิงเย่ก็ทำหน้านิ้วคิ้วขมวด นางมองเล่ยเฉิน จากนั้นก็หันไปมองคนที่อยู่ชั้นหนึ่ง แต่ดูจากอายุของเขาแล้ว ดูไม่เหมือนเขาจะมาเพื่อเข้าร่วมศึกประลองวิญญาณเลยนะ ต่อให้เขาไม่ใช่ศิษย์ เขาก็อาจจะมาในฐานะอาจารย์ หรืออะไรทำนองนั้นก็ได้ ปีนี้สำนักศึกษาเฟิงหัวส่งคนมาแค่10คน รวมอาจารย์ใหญ่คนปัจจุบันฟ้านฉีแล้วด้วย ฟ้านฉีเพิ่งส่งรายชื่อผู้เข้าแข่งขันศึกประลองวิญญาณในปีนี้เมื่อครู่นี้เอง สำนักศึกษาเฟิงหัว มีคนเข้าร่วมการประลองแค่6คนเท่านั้น เล่ยเฉินเผยความลับให้รู้